ชื่อมีนค่ะเป็นเจ้าของหนังเรื่องเพื่อนบ้าน
ชื่อแคปเปอร์ครับRevenge of the Candle ครับหรือว่าพวกมึงตายครับ ยาวครับ
ชื่ออาร์มครับมาม่าใส่ไข่
ชื่อดุกครับ GPA 4.00 ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้าน ตัวเอง ที่แบบว่าใช้แชร์รั้วกับ เพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านชอบปลูกต้นไม้ แยงเข้ามาในบ้าน ทำให้ไปบังเสาเอ้ยไปบังจาน ดาวเทียมทำให้ดูไม่ชัดพ่อก็เลยจะทะเลาะกับเขาตลอด ก็เลย ก็เอามาทำเป็นหนัง ค่ะ
ครับหนังของผมก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ก็ ภูมิใจที่ อะไรวะเป็นหนัง long take เรื่องสุดท้ายที่ถ่ายเสร็จครับแล้วก็ส่งไม่ทัน แล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งก็คือชื่อดินคือไอ้บอมเนี่ยฮะเข้าไปในแก๊งแก๊งหนึ่งคือเพื่อจะไปแก้แค้นให้น้องสาวซึ่งคนในแก๊งนั้นมันเป็นพวกที่ทำให้น้องมันตายอะไรเงี้ย เข้าไปมันก็ เข้าไปฆ่าวางยาครับแล้วก็ฆ่าแค่นั้นนะครับครับ
ก็ก่อนจะพูด อยากถามว่ามีใครรู้เรื่องบ้าง <laughs> ไม่มีคนรู้เรื่องใช่ไหมครับ ไม่มีคนรู้เรื่องโอเคคนหนึ่ง มันเป็นหนังเรื่องนี้อยู่ในคลาสของพฤติกรรมผู้บริโภคครับ ก็ ส่งเสริมเกี่ยวกับ มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค ก็เลยเป็นหนังตัวนี้ออกมา ก็ได้โจทย์มาตอนไปบีฟงานก็คือ อะไรนะมูลนิธินี้แบบมีสังคมในอุดมคติคือไม่มีมูลนิธินี้ ผมก็เลยมองกว้างไปว่า แล้วงั้นต้นเหตุต้นตอของ เรื่องนี้คืออะไรอะไรเงี้ยฮะ เรื่องของแบบการเอารัดเอาเปรียบ มันก็คือทางเรื่องมันจะพูดแค่ว่า คนเราคิดว่าตัวเองฉลาดจน โง่ แค่นั้นเลยครับ ทั้งเรื่อง ครับ
มันเหมือน มันเป็นหนังที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำเพราะว่าเหมือนแบบคือจะไปถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ <laughs> เคยฟังก่อนดิก็ <laughs> ใจเย็นใจเย็นจะไปถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งตอนคือตอนต้องถ่ายตอนเช้าไงแล้วไปถึงบ้าน ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็มีมาม่าอยู่ซองหนึ่งไม่ใช่มาม่าดิ ไวไวเออไวไวอยู่ก็ทำมานี่แหละก็คิดว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันจำไม่ได้ละเออ ไม่รู้ก็ไม่รู้ ก็ ฮะ มันคิดของมันเองอะแบบบอกเอ้ยเนี่ยมึงเดินไปหยิบไอเนี่ยบอกมันก็เดินเอาท่านี้ไหมเออมึงเอาเลยมันก็เดิน ไม่ต้องมองกล้อง ตลกปะล่ะ
อันนี้ไม่ได้ทำหนังประชดกัน พวกชอบดู long take นะฮะตอนแรกคุย หรือเปล่า
ไม่ได้ ประชดไหม
ตอนแรกคุยกับจันแอร์ไว้ไงว่าแบบเนี่ยชอบดูหนัง long take ใช่ไหมเอามึงดูกันไปกูตั้งเวลา
ไม่ประชดไหมก็ ผมก็ทำลองเทคนะผมไม่รู้ประชดตัวเองอาจารย์
เออนั่นไงก็คือ
<laughs> ก็ประชดไหมมันก็ นิดนิดนิดมั้งก็แบบเรื่องหนังตลกหน้านิ่งอะไรเงี้ยก็ลองแบบคือเห็นหนังตลกหน้านิ่งมาก็แบบอยากทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบมอสก็บอกงั้นมองกล้องไปเลย
เออ
ก็ถ่ายกันแบบว่าตอนแรกถ่ายเล่นๆแบบแป๊บเดียวเสร็จถ่ายนานมากแบบนานมากเพราะมันเล่นยากอะผมเล่นยังไงเล่นไม่ได้ <laughs> มันกดดันตัวเองอะ <laughs> มันเหมือนจะเล่นง่ายปะ มันเล่นยากมาก
ไม่ธรรมชาติเลย
ไม่ผมไม่ต้องธรรมชาติก็ได้แต่มันไม่ต้องธรรมชาติเรื่องอะไรกับธรรมชาติ
ฝืนใจมาก
เหมือนไม่ได้เล่นเลยอะเหมือนเล่นตัวจริง ไม่มีเราดูสวนสยามมาเลยฮะ
ขอ